สวัสดีค่ะ จากร้าน Make Race Shop ค่ะ วันนี้อยู่กับรถ Mitsubishi Pajerosport นะคะ ลูกค้ามาอัปเกรดติดตั้งเป็นปุ่ม Push Start ภายในรถกันค่ะ อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งแทนรูกุญแจเดิมค่ะ การใช้งานของปุ่ม Start นะคะ กดหนึ่งครั้งเป็น On ค่ะ ครั้งที่สองเป็น เอ ซี ซี นะคะ ครั้งที่สามเป็นปิดระบบค่ะ การใช้งานของปุ่ม Start นะคะ เพียงเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มค้างไว้นะคะ อันนี้รถสตาร์ทเครื่องยนต์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กดปุ่มสตาร์ทแทนกุญแจเดิมไขสตาร์ทนะคะ ดับเครื่องก็เช่นกันค่ะ กดปุ่มหนึ่งครั้งนะคะ ดับเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ค่ะ ขอบคุณค่ะ